สองคนสองสังคมมันมองไม่เหมือนกันคนชนชั้นกลางก็จะเอาเลนส์ชนชั้นกลางไปจับเป้าหมายคือคนพวกนี้ไม่ใช่มนุษย์อะต้องอยู่หลบๆซ่อนๆแต่ในมุมมองของแรงงานมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะคนที่อยู่ในสถานะเดียวกันอะจะต้องช่วยเหลือกันเพราะฉะนั้นกลายเป็นมุมมองของสองฝ่ายนี่คนละเรื่องเลยมันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีอยู่ที่ว่าใครพูดและพูดด้วยจุดประสงค์อะไรถ้าถามส่วนใหญ่ทุกคนก็อยากอยู่บ้านคุณลองคิดดูคนที่ไปทำงานต่างประเทศมีความรักชาติบ้านเกิดนะเพราะเขาส่งเงินกลับมาให้ครอบครัวเขาจริงๆเขาไม่อยากไปหรอกนี่เขาไปเพื่อดูแลครอบครัวก็ชัดเจนครับคนชนชั้นล่างก็ไปเพื่อทำงานหาเงินคนชั้นกลางไปเที่ยวเนี่ยแสดงว่าเขาอยู่ในประเทศเดียวกันแต่สองสังคมนะโรคระบาดปัญหาจริงมันมาจากเรื่องความไม่ชัดเจนในเรื่องการจัดการโรคระบาดของรัฐบาลมากกว่ามันเหมือนกับว่ากลายเป็นชนชั้นกลางไปโยนความผิดให้ให้ให้แรงงานอะ โอเคเป็นแรงงานกลับมาใช่ไหมฮะมาจากประเทศนี้ควรจะทำยังไงควรจะกักตัวทุกคนไหมต้องทำอะไรบ้างมันไม่มีหนึ่ง สอง สาม สี่หรือถ้าเกิดตรวจไข้หวัดแล้วไม่เจอกลับบ้านไปกักตัวในบ้านตัวเองเนี่ยต้องทำยังไงบ้างมีปัญหาต้องโทรหาใครอาการถ้าเกิดมันเริ่มมีอาการเนี่ยต้องทำยังไงบ้างมันไม่ชัดเจนตรงนี้แต่เหมือนกับว่าไปมองว่าปัญหามันอยู่ที่แรงงานแต่จริงๆปัญหาจริงมันคือมาตรการจัดการของรัฐมากกว่าว่าเราจัดการกับคนเข้าเมืองยังไงและก็ไม่ควรเลือกปฏิบัติด้วยการที่คุณไปโฟกัสเฉพาะแรงงานเนี่ยมันทำให้คุณเหมือนกับละเลยที่จะมองถึงนักท่องเที่ยวนักธุรกิจอะไรที่เข้ามาด้วยนะจริงๆโรคระบาดมันไม่ได้ติดต่อที่สถานะของคนนะมันติดคนทุกคนนะเราต้องเคลียร์ให้ชัดว่าเราแบบเรากลัวอะไรกันแน่ตอนนี้ เราก็ยังไม่มีอะไรที่จะบอก qualify รูปแบบความเหลื่อมล้ำในไทยชัดเจนเนาะแต่ความยากจนมันมีจริงไอความเหลื่อมล้ำมีจริงคนเนี่ยเวลามันขาดปัจจัยสี่มันก็ต้องหาโอกาสที่ออกไปเรื่อยๆซึ่งจริงคนไทยเขาไม่ได้ไปเกาหลีแต่ต้นมันมีการเรียนรู้ในสังคมด้วยที่เขาเริ่มอาจจะมีคนชุดแรกไปอเมริกาใช่ไหมครับแล้วก็มีไปยุโรปมียุคหนึ่งที่คนไปญี่ปุ่นไต้หวันหรือซาอุดิอาระเบียซึ่งเนี่ยมันกลายว่าสังคมก็เรียนรู้การเอาตัวรอดการพัฒนาในรูปแบบนี้มาตลอดถูกไหมฮะจนวันหนึ่งที่สังคมตรงนี้มันไปเชื่อมกับปัญหาการขาดแคลนแรงงานของเกาหลี แต่ละปีเนี่ยคนไทยจะได้โควต้ามัน ห้าพัน เจ็ดพัน คนโควต้าที่คนไทยสมัครได้นะต้องไป watching list ไม่ใช่ว่า เจ็ดพัน คนสมัครไปแล้วจะได้ต้องเรียนภาษาก่อนใช่ไหมเสียตังค์ เก้าพันห้าร้อย มันไม่ได้รับการการันตีว่าจะถูกเลือกมันขึ้นอยู่กับว่านายจ้างเกาหลีเขาจะมาเลือกเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เขาบางคนก็คือติด watching list นี่แหละมา สองสาม ปีก็ไม่ได้เลือกคนก็พยายามที่จะไปเยอะแล้วนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้รับเลือกสักทีปัญหาคือรัฐบาลจะทำยังไงคนที่ไม่รับเลือกคุณหางานให้เขาไหมหรือจะหาประเทศอื่นให้ไปหรือยังไงก็ก็โอเคแต่เอาให้มันชัดเจนแต่เหมือนกับว่าตอนนี้มันกลายเป็นข้ออ้างอย่างเดียวที่บอกว่ามันมีระบบเนี้ยคุณก็ไประบบนี้สิแต่ปัญหาตรงนี้ไม่ถูกพูดถึงกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าต้องอยู่ในกรอบตรงนี้เท่านั้นแต่ละกรอบนี้ก็ไม่ได้อยู่บนหลักพื้นฐานของ standard ของแรงงานของการจ้างงานปัญหาอีกอย่างก็คือเวลาไปถึงปุ๊บอย่างเงี้ยย้ายงานก็ไม่ได้เวลาจะย้ายงานก็คือต้องให้นายจ้างเป็นคนเซ็นให้ย้ายอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดเราไปเจอนายจ้างไม่ดีอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้ย้ายบางทีไม่ให้งานเราทำแล้วก็ปล่อยให้เราคารังลูกจ้างหลายคนก็มีนะที่เหมือนกับว่าเหมือนแหกเหมือนกับว่าหนีหนีนายจ้างไปไปเป็นแรงงานผิดกฎหมายเขาทนอยู่ในระบบตรงนี้ไม่ได้ก็ง่ายกว่าแล้วก็สามารถเลือกที่จะไปมีเสรีภาพมากกว่าครับง่ายๆบางโรงงานเนี่ยเขาจ้างทั้งแรงงานถูกกฎหมายและผิดกฎหมายพร้อมกันคู่กันเลยซึ่งเวลามีปัญหาเวลาตมลงก็คือให้แรงงาน อี พี เอส อยู่รับหน้าแรงงานผิดกฎหมายก็ไปแอบข้างหลังหรือไปไหนก็หนีไป ทุกคนก็ปรับตัวตามสภาพนั้นเอาตัวรอดทางนั้นนะโรงงานก็เอาตัวรอด จริงๆผมว่ารัฐบาลเกาหลีรู้รู้สถานการณ์นะเขาคงรู้ได้ว่าไอ้เหตุการณ์พวกนี้มันไม่ได้แก้ง่ายๆใช้เวลาในการเปลี่ยนตอนอยู่กับพี่ๆแรงงานเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าช่วงไหนผ่านง่ายช่วงไหนผ่านยากมันจะมีช่วงเวลาที่เขาต้องการงานเนาะอย่างช่วงเก็บเกี่ยวเนี่ยจะเข้าง่ายจำได้ว่ามันจะเป็นช่วงที่หน้าหนาวกำลังหมดเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะรู้เลยว่าเออช่วงนี้เขาต้องการแรงงานก็จะเริ่มคุยกันส่งข้อมูลไปที่ไทยอ่ะใครจะมาก็มาตอนนี้หางานหาที่พักได้อะไรอย่างนี้ น่าเศร้ามากเลยนะทำไมต้องไปตัดสินว่าใครผิดใครถูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าจริงมนุษย์ควรจะมองในเรื่องของความเป็นมนุษย์ก่อนนะคนลำบากอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยเหลือกันมันถึงจะไปได้โกรธที่รู้สึกว่าทำไมแบบด่ากันเหมือนไม่ใช่มนุษย์เลยพูดเหมือนให้คนคนหนึ่งตายไปได้เลยง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยตอนอยู่เกาหลีผมก็ concern มากนะสิ่งที่ผมตามข่าวตลอดเนี่ยช่วงที่มันไม่มีข่าวก็คือเรื่องที่คนไทยเสียชีวิตทำไมมันไม่เป็นเรื่องที่คนตื่นตัวเลยอะทำไมคนไทยไปตายตรงนู้นถึงกลายเป็นเรื่องตลกที่สามารถพูดแบบเหยียบกันได้หรืออะไรอย่างคนตายน่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะมันเป็นเรื่องปัญหาสิทธิมนุษยชนขั้นสูงนะ ที่คนเสียชีวิตอะแต่ทำไมเราทำเป็นเรื่องตลกกันได้อันนี้เจ็บใจที่สุดเลยนะคือมนุษย์ไม่ควรมองกันแบบนี้ ครับมันเกิดจากความล้มเหลวของรัฐด้วยนะพูดตามตรงว่ารัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะให้คุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนของเราได้สังคมที่มันมันยุติธรรมในการทำงานแล้วก็ได้รับเงินเดือนที่มันเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็ได้รับศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์เท่าคนอื่นนั่นแหละคือถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะแล้วเราพยายามช่วยกันแก้ถึงจะไปได้แต่ถ้าเรามองทับถมกันเหยียดกันเมื่อไหร่ปัญหาพวกนี้ก็ไม่ได้แก้
โควิดกับความเกลียดชังอคติในสังคม อันไหนน่ากลัวกว่ากัน
ความเกลียดชังน่ากลัวกว่าเนาะคือความเกลียดชังมันพูดให้คนตายไปได้เลยอะไรเงี้ยโควิดจริงๆมันเป็นโรคระบาดในการควบคุมโรคระบาดให้ดีเนี่ยมันทำไม่ได้อะด้วยแนวคิดที่ที่เหมือนทั้งสองฝ่ายพร้อมที่เป็นศัตรูกันเงี้ยมาตรการไหนก็ทำได้ยากกลายเป็นว่าโทษกันไปมั่วเลยโทษรัฐบาลนิดนึงเอาโทษพวกนี้เป็นหลักเพราะว่าพวกนี้ติดโรคมาอะไรเงี้ย